ลองมา เฉลยประกอบการอธิบายดูนะฮะเพราะว่าที่เท่าที่เด็กๆไปสอบมาเนี่ยเนื้อหา เด็กที่ไปสอบเนาะก็ไปตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก ซึ่งแน่นอนนะบางเรื่องนะปน้อยๆเนี่ยจะยังไม่ได้เรียนนะฮะลองดูนะฮะสามข้อแรกนี่ก็เจอแล้วว่าว่ายังไม่ได้เรียนอะไรยกตัวอย่างเช่นเอาข้อหนึ่งนี่ไม่มีอะไรนะฮะข้อหนึ่งก็คือจำนวน จำนวนคละธรรมดานะครับหาผลลัพธ์ของการคูณเศษส่วนคูณเศษส่วนเนี่ยป สี่ ก็เรียนแล้วนะครับ ออพอเป็นจำนวนคละเนี่ยไม่แนะนำให้เอาจำนวนคละไปคูณจำนวนคละนะครับ ก็แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ซึ่งทุกคนน่ะก็เรียนมาหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามเนี่ยตอนตอนที่สอนย้ำเสมอนะว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยความหมายมันคือหนึ่งบวกกันหนึ่งส่วนสามนะฮะแล้วเด็กๆเขาก็จะจำได้ว่าโอเคแหละถ้าเกิดมันอยู่ในรูปอย่างนี้เนี่ยเอาส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มแล้วบวกกับเศษอย่างนั้นใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็ได้สามคูณหนึ่งได้สามนะฮะซึ่งวิธี เอ่อวิธีเต็มเนี่ยความหมายที่มาที่ไปของมันเนี่ยในในห้องเรียนเล่าให้ฟังละนะครับได้เศษสี่ส่วนสามครับ คูณกับเศษห้าส่วนสี่ครับคูณกับเศษหกส่วนห้าครับคูณกับเศษเจ็ดส่วนหกครับและคูณกับเศษแปดส่วนเจ็ดครับสุดท้ายครับคูณกับเศษเก้าส่วนแปดหมดละเห็นอะไรไหมเด็กๆที่คล่องเรื่องเศษส่วนก็จบแล้วครับ โอเคนะฮะ เพ <coughs> ราะฉะนั้นสี่ตัดสี่ ห้าตัดห้า หกตัดหก เจ็ดตัดเจ็ด แปดตัดแปดนะครับ หมดแล้วคูณกันได้เศษเก้าส่วนสามข้อนี้ตอบสามครับอันนี้เด็กป สี่ ทำได้นะฮะป สี่ ป ห้า ทำทำได้เลยนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับโอเคนะฮะตอบถูกกันเนาะนะครับไม่รู้ว่า ต้องทำทำได้กันแค่ไหนนะครับลองดูข้อสองครับข้อนี้ครูจำได้ว่าตอนที่สอนเด็กเล็กอะป ห้า นี่ครูย้ำมากเลยนะเรื่องกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับ จะโจทย์พิมพ์ผิดนิดนึงนะ อ่ะโอเคลองดูครับติดราคาขายไว้ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทตู้เย็นเนี่ยนะซึ่งบวกกำไรแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าทางร้านลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ทางร้านยังได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์สารภาพมาซะดีๆว่าใครเอา สามสิบลบสิบตอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกนะฮะ โอเคนะครับหลักคิดอย่างนั้นไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่าไอ้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยมันคือราคา กำต้นทุนครับบวกกับกำไรครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุนอ่ะให้ราคาทุนเป็น x ก็ได้นะครับแต่เวลาสอนตอนตอนนั้นก็คืออธิบายอีกแบบหนึ่งนะฮะดังนั้นครับถ้าจะหาราคาทุนครับก็เอา สามหมื่นหนึ่ง พันสองร้อย นะฮะคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะหรือภาษาพูดก็คือว่าเราขายในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุนโอเคป่ะอันนี้หาราคาทุนก่อนเร็วนะครับเพราะฉะนั้นครับอ่ะตัดได้ก็ตัดครับหนึ่งร้อยสามสิบกับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มันตัดกันได้อยู่แล้วล่ะนะครับสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหกนะฮะ สามสิบเอ็ดลบยี่สิบหกเหลือ เท่าไหร่ เหลือห้า ห้าสิบสอง สิบสาม สี่ ห้าสิบสอง นะครับ สองร้อยสี่สิบคูณกับ หนึ่งร้อยนะครับได้เท่าไหร่ครับเพราะนั้นราคาทุนครับก็เท่ากับ สองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองหมื่นสี่พัน ครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับทีนี้ คิดต่อ step ที่สองถ้าร้านลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดมากเลยครับพวกเราครับใครที่คล่องๆเรื่องอัตราส่วนเนี่ยนะครับจากราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยถ้าลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตัดศูนย์ลงไปตัวหนึ่ง นะฮะจำได้ใช่ปะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือสิบส่วนร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบเนี่ยหนึ่งในสิบเนี่ยเอาสิบออกไปตัวหนึ่งก็เหลือสาม หนึ่ง สอง ศูนย์อย่างนี้ก็ได้ หรือจะคิดแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุนก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะนะครับแปดเท่าไหร่ครับ อันนี้เหลือศูนย์อันนี้เท่าไหร่ครับ แปดนะฮะก็จะขายในราคา สองหมื่นแปดพันแปดสิบ บาทนะครับนี่คือราคาขายจริงนะครับขายในราคา สองหมื่นแปดพันแปดสิบ บาทมา แปลว่าเขายังได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เขาขายครับขายในราคา สองหมื่นแปดพัน แปดสิบ บาทนะครับกำไรครับ กำไรเอาล่างลบบนครับได้ สี่พันแปดสิบ บาทคำถามก็คือว่าไอ้ สี่พันแปดสิบ บาทเนี่ยคิดเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับอ่ะทดกันหน่อยเร็วขอที่หน่อย สี่ศูนย์แปดศูนย์ หารด้วย สองหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเข้าไปครับอ่ะตัดกันให้แหลกหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับหมดแล้ว เอ่อ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ เหลือหนึ่ง หก แปด นะฮะตัดเหลือหนึ่ง หก แปด ยี่สิบสี่ เจ็ด ข้อนี้ตอบว่าได้กำไร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะได้กำไร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้คิดสาม step นะครับสาม step เลยก็คือเริ่มต้นหาราคาทุนก่อน อันที่สองก็คือหาราคาขายและอันที่สามก็คือหาร้อยละนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยถ้าคูณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็จะได้เท่ากับราคาขายพอดีโอเคนะครับ โอเคนะฮะอันนี้คือข้อสองเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเด็กที่จะทำได้คือเด็กป ห้า เริ่มเรียนอุ่นๆเลยนะครับ อีกสักข้อหนึ่งคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ให้ตัวอักษร M A T H S แทนจำนวนนับถ้านำอักษรทั้งห้าตัวเติมลงในช่องต่างๆของตารางดังรูปถ้าผลรวมของตัวเลขสามจำนวนในแต่ละแถวแต่ละหลักแต่ละแนวเส้นทแยงมุมเท่ากันเสมอนะฮะอยากจะรู้ว่า M A T H S เนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่นะครับอ่ะลองดูครับ รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเป็นเก้าสิบใช่ไหม เก้าสิบครับแสดงว่าแต่ละแถวนะครับรวมกันได้เก้าสิบหมดเลย อันนี้มีเท่าไหร่แล้ว อันนี้มี เท่าไหร่ฮะเจ็ดสิบแล้ว S ก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบนะครับ ต้องการเท่าไหร่นะต้องการเก้าสิบใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่แล้วอันนี้หกสิบก็ขาดอีกสามสิบ ไล่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับอันนี้มีเท่าไหร่แล้วแปดสิบขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกสิบ ข้างบนครับเท่าไหร่แล้วห้าสิบห้า ห้าสิบห้าอีกเท่าไหร่ได้เก้าสิบอ่ะสามสิบห้าเนาะนะครับผิดบอกด้วยนะ สามสิบห้าหมดแล้วครับ เอ่อถูกไหมเนี่ยถูกนะนะฮะและสุดท้ายครับอันนี้มีเท่าไหร่แล้วห้าสิบก็ขาดอีกสี่สิบเพราะฉะนั้น M A T H S รวมกันเท่าไหร่ครับเนี่ย เก้าสิบ กับสี่สิบห้า เก้าสิบบวก สี่สิบห้าข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถูกใช่ไหม นะครับโอเคนะฮะสามข้อละก็ลอง เอ่อทบทวนดูนะครับเป็นเป็นแนวที่ดีนะสำหรับ ทุกชั้นนั่นแหละนะครับน้องๆเล็กๆหน่อยก็อาจจะยังไม่ได้เรียนสังเกตไหมมีคอรนอด้วยตอนที่สองนะเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปกัน